สวัสดีครับ ต่อสัญญาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นทางด้านอองตวนกรีซมันน์ครับ นักเตะศูนย์หน้าของแอตเลติโกมาดริด ต่อสัญญากับสโมสรไปจนกระทั่งถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับ นี่ก็อยู่กับสโมสร สอง ช่วงระยะเวลาดีก็ สิบ ปีเข้าไปแล้วนะครับ พาทีมนี่คว้าแชมป์เมเจอร์นี่สามรายการครับ ตั้งแต่อยู่กับทางด้านแอตเลติโกมาดริดมา นี่เป็นสโมสรที่เหมาะกับเขามากที่สุดแล้วอะครับ นักเตะทีมชาติฝรั่งเศสผลงานน่าประทับใจนะครับ ในฤดูกาลนี้ถึงแม้ว่าจะอายุ สามสิบสี่ ปีเข้าไปแล้วก็ตามนะครับ อยู่กับทีมเพิ่มไปอีกถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ก็เท่ากับว่าอยู่กับทีมไปจนกระทั่งถึงอายุ สามสิบหก โอ้ย แขวนสตั๊กอยู่นี่แหละ ไม่ต้องไปไหนแล้วล่ะครับ ฤดูกาลนี้นี่ลงเล่นให้กับทางด้านแอตเลติโกมาดริด ห้าสิบสาม เกมนะครับ แล้วก็ยิงไปทั้งหมด สิบเก้า ประตู เป็นดาวยิง เป็นดาวซัลโวสูงสุดนะครับ ของสโมสรด้วยสำหรับทางด้านอองตวนกรีซมันน์ แอตเลติโกมาดริดนี่ก็เตรียมที่จะลงแข่งขันในศึก football ชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับ ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ แหม่แล้วก็อยู่สายเดียวกับแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงด้วยครับ แอตเลติโกมาดริดนี่ก็มีข่าวเรื่องของการเสริมทัพอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็แหมหลุดมาจากไหนไม่รู้นะครับ บอกว่าให้ความสนใจอยากจะได้ตัวทางด้านวิกตอร์ยูเกเรสกับเขาด้วยเช่นเดียวกันครับ ฟลอเรนเวียสนะครับแหมดูแล้วเชื่อได้เลยนะครับว่าสรุปสุดท้ายนี่ยังไงก็จะกลายเป็นนักเตะใหม่ของลิเวอร์พูลครับ นี่ก็คอนเฟิร์มนะครับจากทั้งทางด้านฟาบิซิโอโรมาโน่นะครับรวมถึงทางด้านฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กด้วย มีการระบุนะครับว่าลิเวอร์พูลนี่มีการยื่นข้อเสนอให้กับไบเออร์เลเวอร์เซนแล้ว สอง ครั้งนะครับ แต่ว่าก็โดนปฏิเสธกลับมาทั้ง สอง ครั้ง แต่รอบนี้นี่เชื่อได้เลยนะครับว่าไบเออร์เลเวอร์เซนนี่คงจะไม่กล้าปฏิเสธอีกแล้วอ่ะ เพราะว่าคนที่เข้ามามีบทบาทอย่างมากก็คือเอเจนต์ของทางด้านฟลอเรนเวียสซึ่งเป็นคุณพ่อของเขานั่นเองนะครับ คุณพ่อนี่ก็พยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างครับให้ลูกชายนี่ได้ย้ายไปอยู่กับทางด้านลิเวอร์พูลให้ได้ครับ ลิเวอร์พูลจะ จ่ายเงินให้กับฝั่งของไบเออร์เลเวอร์เซนเพิ่มมากกว่านี้ไหมไม่ครับ ตอนนี้บอกว่าถ้ามีความเป็นไปได้ก็คือว่าอาจจะมีการให้นักเตะนะครับเข้าเป็นส่วนหนึ่งในสัญญาหนึ่งหรือสองคนครับ แต่ว่าลิเวอร์พูลนี่ยังไงก็ไม่มีทางครับที่จะจ่ายมูลค่าสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์ตามที่เลเวอร์ต้องการ หรือไม่อ่ามีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าพวกเขาจะจ่าย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้าน ก็คือว่าบวกเข้าไปใน add-on ถ้าหากฟลอเรนเวียสสามารถที่จะคว้ารางวัลบัลลงดอร์ได้ในอีก สาม ปี โอเคนะครับ ตรงนี้ผมก็จะ up ให้คุณ ซึ่งมันก็เข้าทางลิเวอร์พูลนะครับ เพราะว่าถ้าหากทางด้านฟลอเรนเวียสคว้ารางวัลบัลลงดอร์นั่นหมายความว่าลิเวอร์พูลนี่ก็คงจะกวาดแชมป์แบบโอ้โหถล่มทลายอ่ะนะมันก็เป็นผลดีกับสโมสรด้วยครับ แถมตอนนี้ดูเหมือนว่าไม่มีสโมสรไหนนะครับที่มีข่าวเกี่ยวข้องกับทางฟลอเรนเวียสเลย คือตอนนี้เช้าสายบ่ายเย็นเนี่ยเป็นลิเวอร์พูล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 อย่างเดียวเลยนะครับ แล้วเจ้าตัวนี่ก็ดูเหมือนว่าต้องการนะครับที่อยากจะย้ายไปอยู่กับทางด้านลิเวอร์พูลให้ได้โดยเร็วที่สุด ถามว่าเลเวอร์จะยื้อยื้อไปทำไมอ่ะจะยื้อไปถึงฤดูกาลหน้าทำไมอ่ะถ้ายื้อไปอีกนะครับมูลค่าของนักเตะมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจงตรงนี้เขาบอกจังหวะนี้มันใช่แล้วครับเป็นจังหวะที่ดีที่สุดของทางด้านไบเออร์เลเวอร์เซนแล้วในการที่จะขายนักเตะออกจากทีมแล้วดูเหมือนว่านักเตะนี่ก็ ไม่มีใจนะครับที่จะอยู่กับสโมสรชาบี้ไม่อยู่นี่เป็นทางด้านเอริกเทนฮาก เจ้าตัวบอกว่าไปดีกว่าครับเอาแล้วนักเตะคนไหนครับที่มีข่าวว่าอาจจะถูกเข้าเป็นส่วนหนึ่งในสัญญาของการซื้อทางด้านฟลอเรนเวียสนะครับหนึ่งในนั้นคือทางด้านฮาวิเอเลียตครับ ลามิลยามาลครับเจ้าหนูมหัศจรรย์ของทางด้าน barcelona wonderkid ของบาร์ซ่านี่ได้ให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับกับทางด้านโค้ช ก่อนที่ทีมชาติสเปนนี่จะลงสนามนะครับในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกครับ ลามิลยามาลนี่ก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าทำยังไงครับเขาถึงประสบความสำเร็จครับเขาใช้วิธีไหนครับก็แชมป์ลาลีก้าแชมป์โคปาเดเลนะครับแล้วก็สเปนิชซูเปอร์คัพครับ เขาบอกนะครับว่าเพื่อนๆของผมเนี่ยคือมักจะส่งสิ่งที่แย่ๆมาให้ผมก่อนที่เกมการแข่งขันนี่มันจะเริ่มต้นขึ้นซึ่งพวกเขารู้ดีว่าไอ้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นแรงกระตุ้นให้กับผมเป็นอย่างดี อ๋อ โอเค นะครับคือแรงกระตุ้นของลามิลยามาลก่อนลงสนามนี่คือ คือคุณจะต้องพยายามทำให้เขารู้สึกแย่ๆนะเอาอะไรได้เขารู้สึกแย่นะครับแล้วเขาก็ไปปลดปล่อยในสนามอ่ะนะครับแหมเป็นแรงกระตุ้นชั้นชั้นชั้นยอดเลยอ่ะ อย่างตอนที่เจอกับทีมชาติฝรั่งเศสนี่เพื่อนเขาก็บอกนะครับว่าจำไว้นะนะครับราบิโอบอกอะไรคุณเขาบอกโอ้แน่นอนผมจำได้เสมอครับแต่คือถ้าใครให้ความเคารพเราก็เคารพตอบใครไม่ให้ความเคารพเราก็จัดการซะประมาณนั้นเนี่ยนะครับ อันนี้ถามคำถามที่แฟนบอล barcelona อยากจะรู้เหลือเกินนะครับว่าจะเปลี่ยนใจไหมนะครับ คุณคิดว่าคุณจะย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดไหมสักวันหนึ่งนะครับลามิลยามาบอกเลยครับว่า no impossible ครับไม่มีนะครับบาร์ซ่าไปเรอัลมาดริดสำหรับนักเตะคนนี้ครับสมัยแต่ก่อนนี่อาจจะมีนะครับแต่ว่ายุคสมัยใหม่ๆที่ผ่านมานี่ไม่มีเลยนะครับ เอ้าเรื่องรางวัลบัลลงดอร์ล่ะนะครับว่าตอนนี้ไม่ได้คิดนะเรื่องของการคว้ารางวัลบัลลงดอร์ครับขอสนุกสนานกับตัวเองซะก่อนนะครับต้องการที่จะเล่นให้ดีแล้วเดี๋ยวมันก็มาเองนะครับมันจะมาครับมันจะมาเมื่อไหร่ท่านเองทางด้านรางวัลบัลลงดอร์ครับก็ขับเคี่ยวกันละระหว่างทางด้านเดมเบเล่นะครับลามิลยามาลนะครับ ปีนี้ จะโหวตให้กับใครนะครับถ้ามีโอกาสโหวตดีก็แน่นอนนะครับก็จะโหวตให้กับนักเตะที่ดีที่สุดครับแต่ว่ามันยังไม่ได้ตัดสินวันพฤหัสนี้สักหน่อยนะครับเดี๋ยววันพฤหัสเดี๋ยวลงเล่นซะก่อนนะครับผมไม่บอกคุณหรอกนะว่าผมจะ โหวตให้กับใครแต่ว่าผมรู้อยู่แล้วล่ะนะครับว่าผมจะโหวตให้กับใครครับ แล้วฤดูกาลหน้าเป็นยังไงสำหรับทางด้าน barcelona จะต้องทำให้มันดีกว่านี้ครับ พวกเราจะต้องเชื่อได้ว่าพวกเราเนี่ยเป็นทีมที่ดีที่สุดครับ วันพฤหัสนี้ก็รอบรองชนะเลิศนะครับศึกยูฟ่าเนชั่นลีกครับสเปนกับฝรั่งเศส ถ้าตามเวลามาตรฐานบ้านเรานี่ก็คือคืนวันพฤหัสนะครับ แล้วก็เป็นเช้าวันศุกร์ครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า ทางด้านทีมชาติสเปนจะย้ำแค้น หรือว่าทีมชาติฝรั่งเศสจะล้างแค้นนะครับ เพราะว่าในศึก football ยูโรปีที่แล้วนี่ทีมชาติสเปนเอาชนะไปได้นะครับด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วหนึ่งในสองลูกของทีมชาติสเปนก็คือลามิลยามาลนะครับอีกลูกหนึ่งแดนนี่อาโมครับสองนักเตะของทางด้าน barcelona นั่นแหละครับ แผนการเล่นของทางด้านเรอัลมาดริดนะครับในศึกฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพนี่ดูเหมือนว่าชาบี้อลองโซจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แรกก็มีการคาดการณ์กันนะครับว่าเขาน่าจะเปลี่ยนระบบนะครับเป็น สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับซึ่งเป็นระบบที่เขาคุ้นเคยกับการใช้ที่ศึกบุนเดสลีกานะครับอย่างไรก็ตามย้ายมาอยู่กับเรอัลมาดริดมาก้าระบุนะครับว่าเขาจะยังคงใช้ระบบ สี่ สาม สาม ครับเหมือนกับทางด้านคาร์โลอันเชลอตติ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับก็เพราะว่าทรัพยากรที่ยังคงมีอยู่อย่างจำกัดนั่นเอง กองหลังเซนเตอร์แบ็กมีแค่สองคนนะครับที่ใช้งานได้ก็คือทางด้านราอูเอสเซนซิโอกับทางด้านดีนฮอยเซนครับนักเตะใหม่ ฝั่งของทางด้านดาวิดอาราบานี่ยังคงมีอาการบาดเจ็บอยู่อันโตนิโอโรดิเกอร์ด้วยนะครับรวมถึงทางด้านมิลิเตาด้วยทางเลือกน้อยเหลือเกินนะครับ ฝั่งของท่านเทนอเล็กซานเดอร์อาโนนี่ก็คงจะมายืนในตำแหน่งแบ็คขวานะครับก็คงจะไม่สามารถดันขึ้นไปเล่นในตำแหน่งวิงแบ็คได้ครับ เรอัลมาดริดจะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงแบบทันทีทันควันนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับอ่ะก็โอเคละก็อย่างน้อยนักเตะก็คุ้นเคยกับระบบนี้นะครับใช้ระบบนี้ไปก่อนแล้วกันครับในศึกฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพแล้วเดี๋ยวหลังจากจบฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพนี่ค่อยมาว่ากันต่อนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงระบบหรือเปล่าครับ ตอนนี้นี่ทั้งทางด้านอัลนัสเซอร์และอัลฮิลาลนี่แหมพยายามที่จะเสริมทัพสร้างทีมใหม่อย่างเต็มที่นะครับเพื่อที่จะเอาใจคริสเตียโนโรนัลโดครับสร้างทีมเพื่อโรนัลโดครับ ฟาบริซิโอโรมาโนออกมาบอกนะครับว่าฝั่งของทางอัลนัสเซอร์นี่พวกเขายังเชื่อครับว่า ด้วยสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับตอนที่โรนัลโดค้าแข้งให้กับพวกเขาเนี่ยเขายังเชื่อครับว่าโรนัลโดนี่ยังคงมีใจให้กับสโมสรและพร้อมครับที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางด้านอัลนัสเซอร์ พวกเขาพร้อมที่จะสร้างทีมใหม่ครับพวกเขาต้องการที่อยากจะดึงทางด้านหลุยส์ดีอาร์สเนี่ยมาอยู่ด้วยนะครับนอกเหนือจากนั้นก็จะไปเอาทางด้านเดวิดแฮงโคนะครับกองหลังของเฟเยนูร์ดเข้าสู่ทีมแล้วก็จะหานักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์ระดับ world class อีกสักหนึ่งคนครับให้กับทางด้านคริสเตียโนโรนัลโด โรนัลโดไม่พอใจนะครับที่ทีมนี่ไม่ยอมมีการปรับเปลี่ยนไม่ยอมมีการลงทุนครับก็เลยทำให้เขานี่ไม่สามารถที่จะคว้าแชมป์กับทางด้านอัลนัสเซอร์ได้ครับ ในขณะที่อัลฮิลาลนั่นก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับนั่นก็กล่าวว่าเดี๋ยวพอได้ทางด้านบรูโน่ซึ่งโหตอนนี้คืออาจารย์ก็ติดตามข่าวของแมนยูนะครับ โอกาสบรูโน่ไปอัลฮิลาลตอนนี้มัน แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปแล้วนะแล้วถ้าหากบรูโน่ไปอยู่กับอัลฮิลาลนี่แหมโรนัลโดก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับที่จะไปอยู่กับทางด้านอัลฮิลาลครับนอกเหนือจะไปทำงานร่วมกันกับทางด้านบรูโน่แล้วยังได้ไปเล่นในศึกฟีฟ่าครับเวิลด์คัพแล้วเรื่องเงินก็ไม่มีปัญหานะครับอัลฮิลาลก็คงจะให้คริสเตียโนโรนัลโดในระดับเดียวกันกับที่โรนัลโดได้จากอัลนัสเซอร์ครับ ตอนนี้นี่ อาจจะได้อยู่ที่ซาอุต่อแหละนะครับแต่ว่าอาจจะเป็น ฝั่งของทางด้านอัลฮิลาลก็ได้หรือหรืออัลนัสเซอร์ก็ยังคงมีลุ้นอยู่ต่อไปแหละครับ แต่ว่าขออย่างหนึ่งนะโรนัลโดครับถ้าจะย้ายไปอยู่กับอัลฮิลาลรีบๆย้ายเลยนะครับเพราะอะไรครับในศึกฟีฟ่าครับเวิลด์คัพนี่อัลฮิลาลอยู่สายเดียวกันกับทางด้านเรอัลมาดริดครับโหสนุกแหละนะครับตำนานของทางด้านเรอัลมาดริดกลับมาเยือนถิ่นเก่าเอาไม่ได้ถิ่นเก่าเลยนะครับเพราะไปเล่นที่อเมริกาครับแต่ว่ามาเจอกับทีมเก่านะครับในถ้วยที่ต้องบอกนะครับว่าเป็นน่าจะเป็นถ้วยระดับสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในโลกไปแล้วอ่ะยังไงก็รีบๆหน่อยแล้วกันนะครับพี่โดครับเดี๋ยวจบจากศึกยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับที่เจอกับทีมชาติเยอรมันแล้วรีบให้คำตอบหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ทันเวลาครับ แล้วกลับพบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ